สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาสุ่มหาการ์ดใหม่แต่หน้าเก่าที่ชื่อว่า Evo เลวาเทียนนะนี่นะการ์ดย้อมสีนะครับ ความสามารถที่หนึ่งของน้องนะครับ เมื่อฉันอยู่บน landmark ของตัวเองเมื่อตอนจบ turn นะก็จะมีโอกาสนะครับ70เปอร์ติดตั้งเกล็ดน้ำแข็ง บน landmark ของฉันทั้งหมดนะเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยจะดักจับฝ่ายตรงข้าม70เปอร์นะแล้วจะอยู่ได้2 turn นะ เมื่อทอยเต๋านะครับก็จะมีโอกาสนะครับ75เปอร์ เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับเมื่อเลือกแล้วเราก็จะสามารถ warp ไปในระยะที่เราทอยได้นะ มาต่อที่ความสามารถที่2นะครับ เมื่อสร้าง landmark นะครับหรือตก landmark ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ85เปอร์สร้างร่างเงานะเมื่อตกร่างเงาก็จะมีโอกาสนะครับ80เปอร์เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมาที่ฉันนะเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส70เปอร์ย้ายไปยังร่างเงาของฉันนะครับถ้าไม่มีเงามันก็ไม่กลับนะความสามารถเนี่ย มันคล้ายกับความสามารถหนึ่งของ Evo Moonlight Genie นั่นเองนะครับผมการ์ดนี้น่าจะเหมาะกับการตีบอสนะผมว่าตีบอสน่าจะสนุกอยู่นะ วิธีการตามหานะครับก็ตามหา monster ใจร้าย A บวก2ใบ น้ำยาสีฟ้า A 2ใบแล้วก็น้ำยาสีเหลือง A 2ใบนะครับเมื่อสะสมครบแล้วก็แลก monster ใจดี S นะหลังจากสะสม monster ใจดี S ครบ5ชิ้นก็ <laughs> มาแลกกันเลยอยากจะได้การอะไรมี EVO เจ้าหญิงมาโย EVO เพียวมะลิ EVO ฮารายองแล้วก็การ์ดใหม่นะ ไปเราไปสุ่มหากันนะผมมีเพชรอยู่ 20,000 กับอีก600 นิดๆนะ เป็น อีเวนต์สุ่มแจ็คพอตนะครับ น้ำยาสีฟ้า ทอง มาม่านะอ่ะมา ผมสุ่มทีละ10เพชรก่อนนะเอาสัก600นะอ่ะ600นะครับ600 10เพชรเฮ้ย <laughs> S บวกโผเลยแหม10เพชรนะครับ10เพชร มาม่าเนาะเฮ้ย S ขึ้นมาด้วยนะแต่จับไม่โดนนะครับ หมื่นทอง มาม่านะครับมาม่า น้ำยาสีเหลือง30,000ทองนะอีเวนต์นี้ไม่มีรวมนะอ้าว monster ใจร้าย A บวกมาแล้ว เอ้าอุ้ย อุ้ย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 สองอันติดต่อกันเลย โอเค ผมว่า A บวกนี่แหละน่าจะยากนะ แต่ว่าจับได้2อันแล้ว <laughs> อวยวะเนี่ย อวยฉันใช่ไหม หมื่นทอง หมื่นทอง พรีเมียมบวก5 20,000ทองพรีเมียมบวก5มาม่า หมื่นทอง มาม่าโอ้เอสโผแต่จับไม่ได้50,000ทอง มาม่า หมื่นทอง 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 ตั๋วสุจีบวก10เพชร 20,000มาม่าตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ300เพชร ได้ A บวกมา2อ่ะ <laughs> เอ้ย ตัวสุ่มจี้ ตัวสุ่มจี้ มาม่าไอแพ็คบวก5มาม่า10เพชร หมื่นทอง หมื่นทองหมดแล้วมั้งความอวย มาม่า เอ้ย3แล้ว เอบวกนะเอบวก3แล้ว หมื่นทองเฮ้ย10เพชรดีเหรอวะ โอ้นี่ถ้าใคร งบไม่น้อยก็ลองสุ่มดูนะ10เพชรเนี่ย หมื่นทอง มาม่า หมื่นทอง หมื่นทอง10เพชร หมื่นทอง แพ็คเอ ถั่วสุ่มจี้ มาม่า อ่ะมาเราลองสุ่มทีละ50บ้างนะครับ50เพชร50เพชรนะ50,000ทองโอ้โหดอกแรกไอ้ทองเลยเอ้ยนี่ ใบที่4มาแล้วนะครับมอนสเตอร์ใจร้ายขาดเท่าไหร่วะเนี่ยขาดอีก6อ่ะ50เพชร50,000ทอง50,000ทอง50,000ทอง70เพชร50,000ทองเอ้ยเอ้ยเอ้ย50,000ทองโอ้ทองมารัวๆเลยนะไอ้50เพชรเนี่ยน้ำยาสีเหลืองโอ้มีไอรินด้วยนะมีเอสแต่จับไม่โดนโอ้จับได้เลยก็ไม่รู้ <laughs> 50,000ทอง50,000ทอง50เพชรเอาอีโว ไม่ใช่อีโวดิมีตัวซาโฮธรรมดามาด้วยนะแต่จับไม่โดนนะ กล่องสมบัติ50เพชร50,000ทองโอ้3,000เพชรก็โผล่แต่จับไม่โดนโอ้โหผมว่าสุ่มทีละ10เพชรดีกว่ามั้งเนี่ย น้ำยาสีฟ้า น้ำยาสีเหลือง50,000ทอง70เพชร50,000ทอง50,000ทอง มอนสเตอร์ใจร้าย A บวกนะครับA บวกใบที่5นะ ตัวสุ่มจี้ A บวก <coughs> แพ็คพรีเมียม30ลูกบาทเพชร พรีเมียมบวก5 50,000ทอง น้ำยาสีเหลืองโอ้ทำไมไม่จับได้เอสเนี่ย 50,000 ทอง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 โอ้ทองออกกระจายเลย น้ำยาสีเหลืองเอ ลูกบาศก์เพชรไอรินก็โผล่นะแต่จับไม่โดนน้ำยาสีเหลือง 50,000 ทอง 50,000 ทองโอ้ยกล่องสมบัติระดับสูง 50,000 ทอง 50,000 ทอง พรีเมียมบวก5 A บวกก็โผล่นะแต่จับไม่โดนนะครับ6แล้วเว้ย6แล้ว6แล้ว ลูกบาศก์เพชร น้ำยาสีเหลือง 50,000 ทองเฮ้ย50,000 ทอง น้ำยาสีเหลืองเฮ้ยจับ50เพชรดิเพชรลดอย่างไวเลยอะแพ็ค S บวก 50,000 ทอง 50,000 ทองน้ำยาสีเหลือง เอ๊ะน้ำยาสีฟ้าป่ะที่มันไม่ค่อยออก ตัวสุ่มจี้ กล่องอัญมณีประกายผลึก น้ำยาสีฟ้ามาแล้วหนึ่ง น้ำยาสีเหลือง 50,000 ทองน้ำยาสีเหลือง 50,000 ทอง70เพชร กล่องสมบัติระดับกลาง 70,000 ทอง ลูกบาศก์เพชร น้ำยาสีเหลืองโอ้ย50,000 ทอง monster ใจร้าย A บวกโอ้ทำไมไม่จับได้ monster ใจดีเนี่ย S เนี่ยโอ้ย7แล้วเนาะ50,000 ทอง 50,000 ทองเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะ ว่า <coughs> ผลประกอบการ 4,000 กว่าเป็นยังไงมั่งนะเดี๋ยวไปดูของแถมก่อนมีของแถมไหมเนี่ย มีของแถมมา2อันนะ น้ำยาสีเหลือง น้ำยาสีฟ้ามันก็ได้เพื่อน เหลืองเลย เช็คก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะน้ำยาสีฟ้าออกยากสุดเลย ไอ้ยะ A บวกเนี่ยขาด3ใบนะส่วนน้ำยาสีฟ้านี่ขาดอีก7ใบเลยอ่ะโห ขาดเยอะเลยนะสีเหลืองนี่ครบไปแล้ว ไปต่อผมว่า จะสุ่มทีละ10เพชรก่อนนะมา10เพชรนะครับ10เพชร10เพชรสักพันดิ สลับสุ่มก็ได้นะสุ่มที10เพชรบ้าง50เพชรบ้างนะตามอัธยาศัย <laughs> โอ้ย สีฟ้าเฮ้ย สีฟ้ามาแล้วสีฟ้าสีละขาด ขาด6นะสีฟ้าขาด6 A บวกขาด3สีเหลืองครบไปแล้ว เอ้ยโอ้โห A บวก A บวกว้าวว้าวว้าวขาดนะครับขาดอีก2นะเนี่ยไอ้ใจร้ายเนี่ย A บวกใจร้ายขาดอีก 2ส่วน A เนี่ย A สีฟ้าเนี่ย ขาดอีกเยอะอีก6ใบนะ หมื่นทอง 20,000 ทอง มาม่านะ ไม่มีอะไร <laughs> แพ็คบวก5 10เพชร แพ็คบวก5หมื่นทองA บวกเอ้ย S บวกโผล่เลยแต่จับไม่โดน ถ้าจับได้ S บวกนี่ <laughs> ยิ้มเลยนะครับเพราะว่าไอ้ที่เราสุ่มได้เนี่ยเราไปแลกตัวอื่นไงเท่ากับได้ 2-3 ตัวเลย ว้าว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  แต่ตอนนี้ สีฟ้าอยู่ไหนสีฟ้าสีฟ้ากับ A บวก หมื่นทอง20เพชร หมื่นทอง แพ็ค A บวก แพ็ค A มาม่า มาม่า สีฟ้าขาด5ละสีฟ้าขาด5ละโอ้ถ้าใครขาด A เนี่ยผมว่ามาสุ่มตรง10เพชรน่าจะ work กว่านะ แต่ถ้าใครขาด A บวกนี่ก็ <laughs> มาสุ่มตรง10เพชรก็ได้10เพชรก็ออกดีอยู่ โอ้โหน้ำหอมมหาเสน่ห์ดูเท่จังเลยลูกบาศก์แตงโม ของสมบัติระดับสูง น้ำยาสีเหลือง หมื่นทอง หมื่นทอง แพ็คพรีเมียม มาม่าA บวกนะครับ A บวกเฮ้ยสุ่ม10เพชรดีกว่าทุกคน สุ่ม10เพชรนี่แจ๋วเลย ไปต่อไปต่อไปต่อปั๊บหมื่นทอง มาม่า 20,000 ทองหมื่นทอง หมื่นทอง มาม่านะพรีเมียมบวก5หมื่นทอง หมื่นทอง หมื่นเอ้ย20,000 ทอง หมื่นทองนะ มาม่า น้ำยาสีเหลืองเอ้ยเราอยากได้น้ำยาสีฟ้าเพื่อน หมื่นทอง มาม่า10เพชร แพ็คบวก5มาม่า มาม่า มาม่าเอ้ยมาม่าเริ่มมาทีแล้วหมื่นทอง หมื่นทอง หมื่นทอง โอ้โหไม่จับได้ X บวกเลย มาม่า 20,000 ทอง กล่องสมบัติระดับสูงโอ้โห <laughs> เบรกก่อนเดี๋ยวไปสุ่ม50เพชรเลยทีนี้มา โอ้โห50เพชรได้แพ็ก A บ้าตาย50เพชร กล่องสมบัติระดับกลางโอ้มีดาร์กเลนด้วยน้ำยาสีเหลือง แพ็คบวก5ลูกบาศก์เพชร 50,000 ทอง 50,000 ทอง น้ำยาสีเหลือง 50,000 ทองโอ้ย S จับไม่ได้น้ำยาสีเหลืองเอ้ยน้ำยาสีฟ้าออกยากว่ะ ทุกคนน้ำยาสีฟ้า A อ่ะออกยากโอ้ดาร์กเลนก็มานะ สีเหลืองอีกแล้ว50,000 ทอง บวก5แพ็คบวก5ตัวสุ่มจี้50เพชร แพ็คบวก5โอ้โหไหลแล้วเพชร ผ่านเท่าไหร่เนี่ย 6,000 กว่าแล้ว50,000 ทอง monster ใจร้ายครบแล้ว A บวกครบแล้วแต่ว่า ไอ A น่ะ A สีฟ้าออกยากนะ ไม่มีแถมด้วย <laughs> ผมจะหาจากไหนว่า A สีฟ้าขาดตั้ง5อันเนี่ย เดี๋ยวนะ ขาด5อันเลย เดี๋ยวเราไปดู ร้านลูกอมหน่อยดิ อมดาวมีซื้อได้ไหม 5,500เลยเหรอโอ้โห อ่ะ 5,500 ก็ซื้อวะ <laughs> เผื่อได้สีฟ้า ออกสีเหลืองอีกโอ้ 5,000 ลูกอมดาวค่า เอาไงดีวะเนี่ย อ่ะซุ่มนะซุ่มเอาทีละ10เพชรก่อน สุ่ม10เพชรก่อนนะสลับกันเผื่อสีฟ้ามันจะออก ปกติเนี่ย A บวกมันจะยากนะอีเวนต์นี้ สีฟ้า A ยากเฉย ใช่ไหม 10,000 ทองโอ้ S บวกด้วย20เพชร มาม่านะ หมื่นทอง เฮ้ย มาม่ามาม่ามาม่าหมื่นทอง ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว <laughs> A ไอเนี่ย5อันเอง A สีฟ้า5อันเอง โอ้โหหมื่นทอง หมื่นทอง สีฟ้าอยู่ไหนหรือไม่ก็เอสเลย ถ้าจับได้ S นี่ประหยัดสีฟ้าไปเยอะเลยนะโอ้โหสีฟ้าโผล่เลยจับไม่โดนอ่ะเอ้ย S บวกเลยจับไม่โดน monster ใจร้ายโอ้โห S บวกเกินนะทุกคน30,000ทอง10เพชร <laughs> มาม่า หมื่นทอง10เพชรนะไปสุ่มมา10เพชรมั้ง สลับกันกล่องสมบัติระดับกลาง น้ำยาสีเหลือง 50,000ทอง แพ็คบวก5 50,000ทอง น้ำยาสีเหลืองโอ้อยากได้น้ำยาสีฟ้านะเพื่อน สีเหลืองอีกแล้ว50,000ทอง monster ใจร้ายโอ้เอบวกเกิน <laughs> เกินแล้วเกินอีกอ่ะ50เพชร เหลือ4แล้วเหลือ4แล้ว สีเหลือง70,000ทอง1 บาทเพชร50,000ทองโอ้ยเพชรเหลือ3แล้วทุกคนโอ้ย โอ้โห <laughs> เอบวกเกินแล้วเกินอีก สีเหลือง น้ำยาสีเหลืองกูอยากได้น้ำยาสีฟ้าเพื่อน สีฟ้าอ้าวขาดเท่าไหร่วะเนี่ยขาด2หรือเปล่าวะ แพ็ค S บวก 50,000ทอง50เพชรเดี๋ยวไปขอ <laughs> ไปขอดูของแถมก่อนเผื่อเปิดได้สีฟ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยทำไมมัน แหลกๆวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สีเหลืองนะ ไปเช็คของก่อนนะ ขาดอีก2อ่ะทุกคนโอ้เอบวกเกินอ่ะเป็นไปได้ยังไงอวยเหรอ <laughs> ไปสุ่มต่อนะครับสุ่มต่อ เอา10เพชรมั่ง สลับกันเนาะ แพ็คบวก5นะ20,000ทอง ไม่มีอะไรแพ็ค ทำไมไม่เป็นสีฟ้าตรงเนี้ย ตัวซุมจี้นะ คือถ้าจับได้ S เนี่ยจบเลยนะ จับได้ S ไปเลยจะได้จบไปหรือไม่ก็จับได้ S บวกอ่ะ หมื่นทอง แพ็คบวก5มาม่าน้ำยาสีเหลือง เฮ้อ นี่อย่างวะ 30,000 ทอง 30,000 ทองมาม่า มาม่า มาแล้วขาดกันหนึ่งวันทุกคนขาดกันหนึ่งจะได้การใหม่แล้ว หมื่นทอง หมื่นทอง หมื่นทองโอ้โห20 เพชร ไปสุ่ม50 เพชรมั่งมา50 เพชรอ่ะ 70,000แพ็คบวก5 50,000 ทอง น้ำยาสีเหลืองอยากได้น้ำยาสีฟ้าเพื่อนอีกอันเดียวเอง50,000 ทอง ลูกบาศก์เพชร ตัวซุมจี้50,000 ทอง 50,000 ทอง 50,000 ทอง 50,000โอ้ทองออกรัวๆเลย เฮ้ย <laughs> เอบวกแล้ว เอบวกออกง่ายทุกคน อีเวนต์นี้ โอ้โหอีหยังวะ เอสีฟ้าลูกเอสีฟ้า โอ้โหอีกแล้วมอนสเตอร์ใจร้ายเอบวก น้ำยาสีเหลือง 50,000 ทอง 50,000 ทอง ลูกบาศก์เพชร น้ำยาสีเหลือง อ๋อตัวสุ่มจี้นะกล่องสมบัติระดับกลางโอ้โหเอาใส่มาทำไมวะเนี่ย50 เพชร <coughs> ออกอีกแล้วเอบวกโอ้ย เค โดนแล้วน้องโดนล็อกไอ เอสีฟ้าแล้วไปดูของแถมมันที่มีปะเนี่ย แถมนะมาสีฟ้าเถอะลูกขอเถอะโอ้ยหมดจะแล้วสีเหลืองแล้วโอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย สุ่มเอนะเอ้ยไม่ใช่สุ่มทีละ10 เพชรแหละ คือ ถ้าสุ่มทีละ50 เพชรมันก็โอ้โห มันก็เกินหมดไปเกิน สีฟ้าสีฟ้า มาม่านะ ตัวสุ่มจี้ มาม่าอีกอันเดียวเองเรียบร้อยทันทีโอ้ย หา2 ใบซะนี่ <laughs> แต่ว่าไอเนี่ยมีแล้วไงไอ เดี๋ยวนะเนี่ยฮายองอ่ะมีแล้วมีตัวตำนานแล้วจะหา เพียวมะลิกับเจ้าหญิงมาโยก็ใช้เรื่องการ์ดไม่ค่อยโหดอ่ะใช่ไหม ในเนี้ย การ์ด2ตัวที่น่าสนก็มีเนี่ยฮายองกับเลวันเทียนนี่แหละนะ ใครที่อยากจะได้ฮายองก็สุ่มนะไอ้ดีหลักผมยังไม่มีเลย ฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ครบยังวะเนี่ย ลองอีกครั้งคืออะไรวะเนี่ย ตกใจ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ รับแล้วทำไมมันไม่เข้าวะโอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว ลีลาเหรอ อย่าลีลาสิเราใจคอไม่ค่อยดี โอ้สองจังหวะเหรอโอ้เดี๋ยวนี้ <laughs> เขาอันนี้เว้ยเขาพัฒนาแล้วว่ะรับการ์ดสองจังหวะด้วย แม่ เรียบร้อยครบแล้วนะรับนะครับการ์ดใหม่นี่แหละ เดี๋ยวจะเอาไปรีวิว นะเล่นห้องธรรมดาแล้วก็จะเอาไปตีบอสให้ดูด้วย ใครทำอีเวนต์นี้ขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย